ศพพระมัสดุ จุลศักราช 1188 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาคุณหญิงโมแห่งพระยาปลัดเมืองนครราชสีมา ขึ้นเป็นท้าวสุรนารีพร้อมพระราชทานเครื่องยศถาดทองคำใส่เครื่องเจียนหมากหนึ่งสำรับจอกหมากทองคำหนึ่งคู่ตลับทองคำ3ใบเถา
นี่ไปยืมกล้องวิดีโอกู
เตาปูนทองคำหนึ่งใบคนโท และขันน้ำทองคำอย่างละหนึ่งใบ และขอให้จำเริญสิริสวัสดิ์คู่เมืองนครราชสีมา นับแต่นี้ไป
ลมแรงถูกฉากเลยนะ ความดีตลอดชีวิตของท่านท้าวสุรนารี หรือคุณย่าโม เป็นผลให้ผู้คนในจังหวัดนครราชสีมา มีความเคารพรัก ฝากเนื้อฝากตัว เป็นลูกเป็นหลานย่า บ้านเมือง วัดวาอารามก็เจริญก้าวหน้า การพัฒนาในด้านต่างๆของโคราชเป็นไปด้วยดี มีการค้าการขายกับต่างบ้านต่างเมือง จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2395 ท่านท้าวสุรนารีจึงถึงแก่อนิจกรรม รวมอายุ 81 ปี ชาวโคราชจึงร่วมกันสร้างสถูปเก็บอัฐิไว้ที่วัดที่ท่านได้อธิษฐานเสี่ยงทายสร้างไว้ และด้วยคุณงามความดี จึงได้จัดสร้างอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีไว้ที่กลางใจเมือง เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับอนุชนคนรุ่นหลัง ได้กราบไหว้บูชา เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดี และยังได้จัดให้มีงานฉลองวันแห่งชัยชนะท่านท้าวสุรนารี ในวันที่ 23 มีนาคมของทุกปี ให้ยิ่งใหญ่สมคำว่า ย่าฉันท่านชื่อโม
แสดงอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่คือการแสดงประจำปีนี้